รถคันนี้ body สวยเลยนะครับ วันนี้ผมมี Toyota Camry สองจุดศูนย์ ครับ รถคันนี้ได้ service สีมาจากโชว์รูม Toyota สีตรงสเปคด้วยนะครับ จะบอกว่าการ service สีเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะครับ แดดเลียตามอายุการใช้งานสิทธิ์นะครับ เจ้าของเดิมเขาแนะนำอย่างนี้นะครับว่าถ้าทำสีข้างนอกไม่ตรงสเปค ไม่เข้าสายตาว่าอย่างนั้น ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมแบบเพลิดเพลินแล้วก็ได้เลือกซื้อกันแบบสบายใจอย่างแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันนี้เลยนะครับ ว่าจะสวยสมใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับไป Camry ทำให้หน่อย จัดให้งามๆ <laughs> จัดให้หน่อย
เอามือไหน
เอาด่วนที่สุด จัดให้ครับ ถึงโรงงานเรียบร้อย Toyota Camry ปี ศูนย์หก คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ body สวยเลยนะครับ สีค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็จะมีรอยการใช้งานก็คือรอยสะเก็ดหินบ้างตามจุดเล็กๆ น้อยๆครับ รถคันนี้สวยจริงนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนสำหรับรถเก่าเราต้องเข้าใจครับ รถคันนี้พร้อมใช้แน่นอน เพิ่งเปลี่ยนโช้คมาใหม่แล้วสี่ต้นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆครับ body สวยเลยภายในสวยแน่นอนครับ สวยแท้แน่นอนต้องคันนี้ครับยางใหม่ด้วยพร้อมใช้มากๆนะครับ เกียร์ออโต้ห้า speed ด้วยเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับสามารถจูน remap ได้นะครับสำหรับในรุ่นนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันครับ รถคันนี้ห้องเครื่องสะอาดมากครับ ดูแลดีมากๆนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ถ้าเล่าประวัติมันก็จะยาว แต่เจ้าของเขาดูแลดีมากๆ เพราะว่ารถคันนี้ใช้งานดีจริง แต่รถคันนี้ปี ศูนย์หก เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ วี วี ที ไอ นะครับ สิบหก วาล์วรถพร้อมใช้แล้วสวยงามมากนะครับ รถคันนี้เครื่องยนต์แห้งๆเพิ่งเปลี่ยนโช้คมาใหม่ครับ มาดูด้านขวานะครับ สีเดิมจากโรงงานครับ เบ้าหัวโช้คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สีแห้งๆ เครื่องห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องไม่เคยทำสีเลยคันหน้าเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ รถดูแลดีมากนะครับ รถเก่าเราต้องเข้าใจครับ มันต้องมีการ service บ้างนะครับ อันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี มานะครับ ระบบดีนะ ระบบหัวฉีดเลยนะครับ ลูกค้า ด้านซ้ายของตัวรถครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เพิ่งเปลี่ยนโช้คมาใหม่ๆ สดๆนะครับ ไม่นานขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ รถสวยครับเป็นอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ผมจะคัดเลือกสภาพนี้นะครับ ให้เต็มร้อยได้มากที่สุดครับ ด้านฝากระโปรงนะครับ ติ๊กเกอร์มาตรฐานของโรงงานโตโยต้าก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโตโยต้าครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยตัดต่อพลิกคว่ำผิดกฎหมายแน่นอน ถ้าเกิดว่าเจอในเรื่องของตรงนี้นะครับ ผมซื้อคืนเต็มจำนวน อันนี้ลูกค้าสบายใจได้สำหรับในเรื่องของโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับ ลูกค้า service มาดีนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับนี่ครับ ใช้งานได้ดีปกติครับ รถพร้อมใช้งานแน่นอนสำหรับ Toyota Camry คันนี้ นั่งสบายฟิล์มดีนะครับ ผมไม่ได้การันตีเรื่องไมล์นะครับ ลูกค้าก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าไมล์มาเท่าไหร่ผมขายเท่านั้น รถเก่าบางทีอาจจะไมล์เสีย ไมล์สึกหรอนะครับ ไมล์ใช้ไม่ได้นะครับ ตามอายุการใช้งานรถเก่านะครับ เรื่องไมล์เนี่ยผมไม่ได้การันตีทุกคัน ผมมองเรื่องสภาพรถเป็นหลักอย่างที่ผมแจ้งทุกคลิปว่าการเลือกซื้อรถขอให้ดูเรื่องสภาพดีกว่าครับลูกค้าผมไม่การันตีเรื่องไมล์ทุกคันนะครับ แต่ถ้าไมล์มา สี่แสน คลิปเก่าๆ อย่าง Ford Ranger ผมก็ขายไป สี่แสน กว่าก็ยังขายได้นะครับ เพราะว่าประวัติรถดีเป็นหลักนะครับ อันนี้ผมแจ้งลูกค้าแบบนี้ตรงๆครับ การดูแลรถมือสองเนี่ยดูแลง่ายๆครับ เรามาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้ครับ คันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ G VVTi ครับ หรือเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับ ด้านหลังสวยเลย รอบคันตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน รถมีการเคลียร์สีตามอายุการใช้งาน เพราะว่ารถหลายปีนะครับ ต่อให้จอดในร่มสีมันก็แห้งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ของอายุของตัวเนื้อสีนะครับ ของตัวเนื้อแลกเกอร์ ผมจะคัด body อย่างเงี้ยทุกคัน คันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็มาก็รีวิวเลย ยางใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังครับ อันนี้ผมรายงานเหมือนพ่อค้ารายงานกันครับ ด้านซ้ายของตัวรถครับ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมดครับ ซอกเดิมแห้งๆครับ ตรงเนี้ยจะเป็นสีเดิมจากโรงงานครับ ลูกค้าดูง่ายๆครับ รถซื้อจากผมปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องการโอน ไม่ต้องกลัวเรื่องโอนไม่ได้นะครับ นี่ครับกุข้างในยังสวยงามอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าเจ้าของดูแลรถดีมากๆ ด้านขวาของตัวรถครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงาน ถ้าทำสีกับโชว์รูมเขารู้ครับนะครับเขาจะกันทำสีแค่ตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้เขาจะรักษาความเดิมไว้ รถก็ถึงดูมีเสน่ห์และดูแห้งดูบาง ก็ต้องดูจากตรงนี้นะครับ ตะข่ายยังอยู่ครบหมดนะครับ ตะข่ายกันของลื่นไถลนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ก็สามารถเปิดยื่นเก็บของได้เลยสำหรับรุ่นตัวใหญ่ๆ แล้วแก๊ส แอล พี จี นะครับ มันก็จะติดเป็นแก๊สโดนัทมาให้ นี่ครับ แล้วก็ภายในสวยครับ นี่ครับ ด้านหลังไม่มีชนหนัก ไม่มีชนท้ายนะครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งหมด เบ้าเดิม เว้าเดิม curve เดิมจากโรงงาน ซิลิโคนเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือของเดิมจากโรงงานนะครับ ลูกค้า นี่ครับ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย ไม่มีการยาใหม่นะครับ อันนี้คือของเดิมจากโรงงานเลย นี่ฮะ ภายในสวยครับ ช่องเก็บของยังอยู่ครบ แล้วก็ไม่มีแตกนะครับ ยังสวยอยู่ รถสภาพเนี้ยแล้วสะอาดแบบนี้ผมยกให้เลยนะครับ ว่าเจ้าของเขาดูแลดีมากๆนะครับ มาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ มีสเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยนะครับ ตกแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยอ่ะมาดูในเรื่องของตรงนี้กันนี่ครับ ปิดง่ายครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีการดัดแปลงตัวถังมาก่อนนะครับ curve เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ครับรถจะดูมีเสน่ห์มากนะครับ เส้นสายเดิมจากโรงงานทั้งหมด นี่ครับ เส้นสายเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ท้ายยันหน้านะครับ นี่คือรถที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ Toyota Camry โลโก้แท้จากโรงงานครับ รถก็จะมีตำหนิด้านหลังนิดหน่อยนะครับ แต่ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมมองว่าตอบโจทย์แน่นอน สองจุดศูนย์ จี นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว G เนี่ยก็เป็นตัวท็อป แต่จะมีท็อปกว่านี้ก็คือเป็นท็อป V ท็อป V ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับ เรามาดูภายในของรถคันนี้ครับ ภายในสวยนะครับ บ่งบอกได้ถึงว่ารถดูแลดีมากๆครับสำหรับในเรื่องของซอกรถคันนี้นะครับ เสาเดิมจากโรงงานครับ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเร่งเวลาสักนิดนึงเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ประตูสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับนะครับน็อตประตูไม่เคยถอดครับลูกค้านี่ครับน็อตเดิมจากโรงงานทั้งหมดบานพับเดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับถือว่าเจ้าของดูแลดีมากๆ ตรงนี้จะเป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดครับเม็ดอาร์คเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ไม่กลมจนเกินไปนะ ถ้าเกิดว่ากลมจนเกินไปเนี่ยมันก็จะมีการทำมาใหม่นะครับเม็ดอาร์คหลอกเขาเรียกเม็ดอาร์คหลอกนะฮะ แต่คันนี้ของเดิมจากโรงงานครับผมการันตีให้ได้เลยว่ารถคันนี้สวยจริงนี่ครับ สวยจริงๆนะครับน็อตแก้มไม่เคยถอดนะครับก็ถือว่าสวยจริงๆภายในสวยครับรถคันนี้สวยเลยนะครับสวยมาแบบนี้จากเจ้าของเดิมผมไม่ได้ทำอะไรเลยรถคันนี้ไม่มี story อะไรเลยให้ลูกค้าได้ดูเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ครับยกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ ยกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ภายในสะอาดมาแบบนี้อยู่แล้วอันนี้ด้านหลังนะครับลูกค้าใช้ได้นะครับใช้งานได้ อ่าอันนี้ด้านหลังนะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับเป็นลายไม้ฉลุลายไม้มาให้ตั้งแต่โรงงานเกียร์ดีเครื่องดีนะครับคันนี้ อ่ะมาดูด้านหลังของตัวรถครับคันนี้ด้านหลังสวยภายในสวยนะครับมีช่องแอร์ด้านหลังนะครับตรงนี้จะหายไปนิดนึงเพราะว่าโดนหัวเข่าประมาณนั้นอันนี้เจอบ่อยมากนะครับ Camry ดีตรงอย่างหนึ่งก็คือมีตัวปรับเบาะด้านตรงนี้ให้ด้วยอำนวยความสะดวกของคนนั่งตอนหลังถ้าเกิดว่าไม่มีใครนั่งข้างหน้าสามารถปรับ control ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แหละผมชอบ Camry ตัวนี้พอตรงนี้ด้วยในส่วนหนึ่ง Accord ไม่มีให้นะเบาะสวยนะครับข้างหลังสวยเลยเป็นหนังแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับ เนี่ยเป็นหนังแท้เดิมจากโรงงานทั้งหมด นี่ครับลายไม้สวยมากนะครับ ลายไม้สวยมากอย่างที่ผมบอกคือรถเก่าเราเข้าใจนะครับรถเก่าเราต้องเข้าใจว่ารถผ่านการใช้งานมาทุกอย่างนะครับแล้วก็เรื่องไมล์เนี่ย ผมจะบอกทุกคลิปเลยว่าถ้าเรื่องไมล์เนี่ยผมไม่การันตีเรื่องไมล์รถเก่านะครับเพราะว่ารถเก่าเนี่ยมีไมล์เสียบ้างไมล์สามารถกลับได้อันนี้ผมบอกลูกค้าอย่างนี้ดีกว่าบอก เอฟ ซี อย่างนี้ดีกว่านะครับไมล์สามารถกลับได้ไมล์มาเท่าไหร่ผมขายเท่านั้นไปดูคลิปเก่าๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้การันตีเรื่องไมล์ทุกคันนะครับรถเก่าอ่าโอเคนะคันนี้ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับเครื่องยนต์นุ่มนวลมากเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายของตัวรถครับตรงเนี้ย ไฟท้ายใสกิ๊กเลยนะครับไฟท้ายใสกิ๊กเลยเป็นไฟท้ายแท้จากโตโยต้าเลยนะ นะครับเป็นไฟท้ายแท้เลยนะครับ อ่ามาดูด้านฝั่งซ้ายของตัวรถครับระบบไฟฟ้าเดี๋ยวผม test ให้ดูอีกทีหนึ่งดูจากภายในแล้ว match อยู่นะ ดูจากภายในแล้ว match อยู่นะครับ เพราะว่าภายในสวยมากน็อตแก้มไม่เคยถอด ตรงนี้เสาสีเดิมจากโรงงานติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมด ภายในสวยสะอาดมาก พรมเดิมนะครับนี่ครับ พรมเดิมจากโรงงานนะครับ ด้านใต้นะครับ ก็ยังอยู่ให้อยู่ครบหมด แล้วก็เบาะไฟฟ้าจะมีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้นะครับ ผนังพิงเลื่อนเบาะนะครับ ปรับได้หมด เบาะไฟฟ้าปรับได้หมด เดี๋ยวผม test เรื่องระบบไฟฟ้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพจก็ยังอยู่ครบหมดนะครับติ๊กเกอร์ ยังอยู่ครบหมดน็อตก็ยังไม่เคยถอดนะครับนี่ครับ บานพับเดิมจากโรงงานทั้งหมดคันนี้เป็นสีออกน้ำตาลนะครับ ในเล่มจะเป็นสีน้ำตาลออกทองทองนิดนึง นะครับ นี่ครับ รอยลอกไม่มีนะ มีแต่ด้านขวา ด้านขวาเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าด้านขวาเนี่ยขับคนเดียวก็ต้องมีรอยร่องรอยการใช้งานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ประตูหลังซ้ายติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมด บานพับเดิมจากโรงงานทั้งหมด ตรงนี้จะเป็นสีเดิมกับบันไดสวยครับ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมาก ถ้าไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ครับ ไม่เคยถอดเลย อ่ะโอเค ตรงนี้สวยนะ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมดครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมด เป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่เม็ดอาร์คแต่งนะ ถ้าเม็ดอาร์คแต่งมันจะกลมมากเกินไปนะครับ ตรงนั้นสามารถทำหลอกๆได้ มันก็ดูออกอยู่ดีครับลูกค้านะครับ ดูออกอยู่ดี ผมแจ้งแล้วรายงานตรงๆนะครับ เบาะคนนั่งตอนหน้านะครับ ด้านหลังกระเป๋าสวยเลย ไม่มีหย่อนไม่มียานนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มียานนี่ ประตูปิดนุ่มทุกบาน เดี๋ยวผมจะพา test เรื่องระบบไฟฟ้าด้วย ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของยางนะครับ คันนี้มาพร้อมกับยาง สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด เดิมมันจะเป็นขอบ สิบหก แต่ในรุ่นนี้คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อแม็กมาใหม่ ในลายของ Camry ตัวใหม่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเยอะหนักหน่วงสักเท่าไหร่ ดอกถึงเหลือเยอะๆเลย ไว้ให้ใช้งานอีก สอง ปี ก็ถือว่ายาวๆนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปลองเรื่องระบบไฟฟ้ากันครับ ครับสำหรับในคันนี้นะครับ เปิดแอร์ก่อนละกันคันนี้ก็จะเป็น แอร์ ออโต้แยกทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถ control แอร์ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าเราสามารถ control อ่า control นี่ครับ แยกได้ทั้งสองฝั่งหรือควบคุมฝั่งเดียวก็ได้นะครับ นี่ฮะ ถ้าฝั่งนู้นหนาวฝั่งนี้เย็นก็สามารถควบคุมได้เลยนะครับ อ่า หรือปรับทั้งสองฝั่ง พัดลมดีนะครับ แอร์ไม่ตันนะครับ แอร์ไม่ค่อยจะตันนะครับ ถ้ารถสะอาดแบบนี้แอร์ไม่ค่อยจะตัน พวงมาลัยก็มีลอกบ้างตามเรื่องตามอายุการใช้งานนะครับรถคันนี้ไมล์ สองแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กิโลนะครับ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เลื่อน แล้วก็ตรงนี้ control แอร์นะครับ ลูกค้า อันนี้คือ control แอร์นะ ปรับอุณหภูมิแอร์ สามารถกด auto กดปิดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เปิดแอร์ ควบคุมแอร์ตรงที่ตรงนี้ได้เลย นี่ฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ฮะควบคุมแอร์ที่ตรงนี้ได้เลย กด auto ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี cruise control ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ กดก็ติด อ่า ระบบไฟฟ้าถือว่าสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับ diff ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค รถถือว่าสมบูรณ์นะนี่ครับ ปรับที่พวงมาลัยควบคุมที่พวงมาลัยได้หมด ฟิล์มก็จะติดฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกมาให้รอบคันนะครับ ลูกค้า นี่ครับ ติดฟิล์ม Hi-Kool มาให้ทั้งคันรอบคันเลยนะครับ ไม่ได้มืดมาก ถือว่านั่งสบายแล้วก็กันร้อนได้ดีนะครับ พวงมาลัย power แน่นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโช้ค service มาดีนะครับ อ่ารถเก่าเราต้องเข้าใจครับลูกค้าอย่างที่ผมแจ้งทุกคลิปนะครับ รถเก่าเราต้องเข้าใจแล้วก็เรื่องระบบไฟฟ้านะครับนี่ครับ พับได้ นี่ฮะพับเข้าออกได้ รถคันนี้รถใหม่ดีๆนี่เองนะครับนี่ฮะ รถใหม่ดีๆนี่เอง กระจกจะเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับนี่ครับ ขึ้นลงเร็วปกติ นี่ครับออโต้ทั้งสี่บานนะครับ นี่ครับขึ้นพร้อมกันทั้งสี่บานได้เลยนะครับนี่เห็นไหม ออโต้ใช้งานได้ครบหมดแล้วก็ central lock ใช้งานได้ครบหมดทุกบานนะครับรถถือว่าไม่โทรมเลย นี่ครับแล้วก็ในเรื่องของ book service นะครับมีให้ครบหมดนี่ฮะ รถบ้านจริงๆนะครับรถของแท้เลยนะครับไม่ใช่รถไม่ใช่รถที่รถยึดหรือว่ารถอะไรนะลูกค้าเป็นรถบ้านจริงๆนะครับ ซื้อมาก็อย่างนี้เลยซื้อปุ๊บรีวิวปั๊บอ่ะโอเคตามน้ำนะครับรีวิวตามน้ำครับลูกค้าคันนี้ไม่ได้มี story อะไรมากมายนะครับเพราะรถมาสวยอยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวผมเปิดราคาให้นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนครับเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้เลยนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับตอนนี้ผมใช้น้ำมันอยู่นะสตาร์ทเป็นน้ำมันอยู่แก๊สก็นิ่งครับเพราะว่าคันนี้เป็นระบบแก๊สหัวฉีดนะครับอย่างดีเป็นนวัตกรรมใหม่ของ แอล พี จี เลยนะครับแล้วก็หัวโช้คเนี่ย เปลี่ยนแม้กระทั่งยางหัวโช้คมาใหม่นะครับก็จะมี mark มาให้ด้วยนะครับอันนี้พร้อมใช้งานแล้วก็แบตเตอรี่ดีมากๆนะครับ แอร์ service มาดีนะครับแอร์หนาวคันนี้แอร์หนาวแล้วก็กูข้างในนะครับฝากันร้อนเนี่ยก็ยังคงเดิมอยู่ภาษีหกแปดครับต่อทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วครับเจ้าของเดิมเลือกใช้รถไฟฟ้าไปแล้วนอกใจรถน้ำมันไปแล้วตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคันนี้ใครได้ต่อมือไปเรามาดูออปชันเพิ่มเติมของรถคันนี้ครับ สองจุดศูนย์ จี ก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้าด้วยแล้วก็กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานด้วยพร้อมใช้งานแล้วก็สะดวกสบายมากนะครับสำหรับในรุ่นนี้เพิ่มเติมสักนิดนึงครับสำหรับเรื่องพวงมาลัยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับมาพร้อมกับดีไซน์ลายไม้ทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้กดเด้งที่วางแก้วสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ นี่ครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับรถคันนี้สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนี่ครับ ชาร์จ อ่าตรงนี้ก็เสียบเขาเรียกว่า ยู เอส บี นะครับสามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับสวยและสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ผมก็ว่า match กับไมล์นะ สองแสนสอง ผมว่า match นะ match เลยนะครับ ภายในสวยมาก รถสวยเลยนะครับ นี่ครับ ระบบ วี เอส ซี Traction Control นะครับ อี เอส ซี E อี ซี ที นะครับ ตรงนี้ อี ซี ที Power ตัว Traction Control การลื่นไถลก็ใช้งานได้นะครับ ก็ถือว่า match นะ match กับไมล์นะสำหรับเรื่องภายในนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้าใช้ได้นะครับ กดใช้งานได้ครบหมดนะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังใช้งานได้ครบหมดเลย มอเตอร์ไม่เสียนะครับ ออโต้ทั้งสี่บาน นี่ครับ กระจกออโต้ทั้งสี่บานใช้งานได้ครบหมดนะครับ โอเคเลย ก็พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตรงนี้นะครับ ไฟติดหมด อันนี้สวยนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์หมด อันนี้หลอดน่าจะขาดไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ไปแก้ไขเอาสักนิดนึง ผมก็รายงานตามน้ำครับ ผมไม่ได้โกหกอะไรลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ มาเท่าไหร่มาแบบไหนมาอะไรยังไงนะครับ ผมก็รายงานตามน้ำเปิดประตู นี่ครับ ไฟก็ค่อยๆหรี่ติดนะครับ แล้วก็ไฟก็จะมีด้านหลังให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่าก็ถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ถือว่ารถสวยเลยนะ นี่ครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีหัก แอร์แบ็กนะครับสำหรับแอร์แบ็กก็จะมีให้นะครับ นี่คู่หน้าให้ด้วย แล้วก็ข้างตัวเบาะด้วยนะ นี่ครับ มีถุงลมนิรภัยข้างตัวเบาะด้วยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว เสน่ห์ของ Toyota นี่ผมชอบมากเลยนะครับ เกียร์ขั้นบันไดหลายๆ คนอาจจะไม่ชอบแต่ผมมองว่ามันสวยดีนะ มันเก๋ดีเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของตรงนี้ อ่ะเบรกมือก็ไม่มีนะ ตัวนี้จะเป็นเบรกเท้าหมด ก็เบรกล็อกอ่ะก็ใช้เท้าล็อกหมดนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเบรก นี่ครับ โอ้โหแน่นมาก ช่วงล่างแน่นครับ ถ้าซื้อไปแล้วดังนะ ผมซื้อคืนเลยนะครับ ช่วงล่างแน่นและสมบูรณ์มากนะครับ ลูกค้า อ่ะโอเค โอ้ยขับดีกันเนี้ย นิ่มมาก สำหรับยุคนี้นะครับ ใครที่อยากได้รถที่มันประหยัดแบบนั่งสบาย ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนติดแก๊ส แอล พี จี ให้ด้วยนะครับ รถใหญ่ๆนั่งสบายแบบนี้ ถือว่าตอบโจทย์นะ เพราะว่าผมก็ใช้แก๊ส แอล พี จี อยู่ ผมบอกตรงๆนะครับว่าประหยัดจริงนะครับ กิโลละบาท แปดสิบถึงสอง บาท ไปกลับกรุงเทพเนี่ยนั่งสบายมาก ผมใช้ Honda Accord อยู่นะ แต่ว่ารถคันนั้นก็จะเป็น body ที่มันเก่ากว่านี้หน่อย ก็ถือว่าประหยัดนะ กิโลละบาท แปดสิบถึงสอง บาท แลกกับการนั่งสบายแล้วก็เลือกความปลอดภัยนะครับ ถ้ารถเล็กก็จะนั่งเหนื่อยหน่อยเวลาขับไกลๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับรถคันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ ภายในสวย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับสำหรับโต้งต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ